สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ช่างเพชรจะพามาดู เวฟสิบ ไอ สเต็ปลูก ห้าเก้า นะครับ รีแมพเรียลไทม์นะครับ รถลูกใหญ่ๆเนี่ยจะชอบมีปัญหาเรื่องการชดเชยนะ เดี๋ยวจะพามาดูว่าการ remap แบบ ดูค่าเรียลไทม์เนี่ยมันช่วยให้เรา remap ได้ดีขึ้นยังไง แล้วก็ เป็นยังไงนะครับ ใช้งานยังไง อ่ะเดี๋ยวพาไปดูกันวันนี้ อ่ะ มาดูเลยว่ามีอะไรบ้างนะ โอเค เป็นไง มีทุกค่าให้ดูนะครับผม เป็นไง มีหมดนะครับ บอกทุกอย่างนะครับผม อันนี้ มีค่าชดเชยนะครับ ไม่มีการชดเชยนะ เพราะว่าช่างเพชรทำการปิดการชดเชยที่เรียบร้อยแล้วสำหรับรถคันนี้นะครับ จูนเดินหอบนะครับ นี่ครับ วิ่งหมดนะครับ สายไฟจุดระเบิด ดูได้นะครับ ว่าที่เราจูนไปมันมาตามมือเราไหม เป็นไงครับ ตรงไหม ตรงนะครับ วิ่งให้เห็นชัดเจนเลยนะครับ อยู่ที่ เอ็กซ์ ดี เอฟ ด้วยครับผมวันนี้ เอ็กซ์ ดี เอฟ นี่ก็ตามนั้นแหละครับ มันแล้วแต่ เอ็กซ์ ดี เอฟ นะครับ ว่าเราตั้งค่ามาตรงไหมนะครับ อันนี้ เอ็กซ์ ดี เอฟ นะครับ เอ็กซ์ ดี เอฟ เป็นของช่างเพชรเองนะครับ พี เจ นะครับผม เอ็กซ์ ดี เอฟ นะครับ PJ Racing นะครับ ตรงนะ โอเค วิ่งตรงนะ นะครับ ทีนี้เขาจะเก็บค่า เอ เอฟ ให้เราด้วยนะครับ ไปดูกันนะครับ เป็นไง มีค่า เอ เอฟ ให้ดูด้วยนะครับ ไล่รถง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องดูสีหัวเทียนเลยนะครับ เราบิดไปถึงตรงไหน เก็บ เอ เอฟ ให้ถึงตรงนั้นครับ เป็นไงครับ รอบท้ายก็เก็บให้นะครับ ละเอียดเลยครับผม แต่ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนจูนแล้วแหละ ว่าจะเลือกสิ่งที่เขา ดูได้ก็ เอ เอฟ นะครับ แต่สิ่งที่เราต้องเลือกเองคือนี่ครับ ที่เด็ดเลยครับ องศาไฟจุดระเบิดนะครับ เป็นไงครับ อยู่ที่องศาแคมกับกำลังอัดนะครับ อย่าลอกเลียนแบบกันนะ ระเบิดนะวัยรุ่น องศาแคมไม่ถึง ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ นี้ครับผม ตารางน้ำมันครับ อ่า ดูได้นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ การจ่ายน้ำมันเป็นไงครับเนี่ยมีการตัดน้ำมันนะครับ เพราะว่าทางเพจจูเดินหอบเอาไว้นะครับ เป็นไงครับ ชัดเจนนะครับ สนใจ remap ทักมาได้ครับ หรือเข้ามาที่ร้านได้ครับ ร้าน พี เจ Motorbike นะครับ รับ remap มอเตอร์ไซค์ Honda เกือบจะทุกรุ่นนะครับผม เข้ามาที่นี่จบแน่นอนครับ ไล่ให้แบบจบๆครับ มีทั้งค่าเรียวไทม์แล้วก็วิ่งถนนจริง เดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวช่างเพชรจะพาไปดูกันว่าไอ้คันนี้ ว่าลงถนนจริงเป็นไงครับ เดี๋ยวให้ลูกน้องไปนั่งขับให้ดูนะครับ เพราะว่าคันนี้ลูกใหญ่ สเตอร์มันค่อนข้างใหญ่นะ ไม่ต้องหมอบหรอก สเตอร์แบบนี้นะครับ จากที่เคยทำมา โอเค ไปดูกัน